จริงๆผมพูดในหลาย ๆ ที่นะครับในหลาย ๆ รายการด้วยว่าผมเนี่ยเป็นคนที่โตมาแล้วไม่เคยมีความคิดว่าจะแต่งงานเลย
ก็รู้สึกว่า เราสามารถฝากชีวิตไว้กับผู้ชายคนนี้ได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากเข้าพิธีหมั้นและวิวาห์ตามประเพณีกันไปแล้ว ล่าสุดคู่รักไฮโซ พีทกันตพร กับนางร้ายสายฮา แก้มบุ๋มปรียาดา ได้จัดพิธีฉลองสมรสพระราชทานขึ้น ณ โรงแรมสยามเคมปินสกี้ เมื่อค่ำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาแน่นอนว่าบรรยากาศในงานหรูหราอลังการ เพราะจัดขึ้นในธีมเทพนิยาย ว่ากันว่าเจ้าบ่าวเนรมิตให้เจ้าสาวได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง โดยเฉพาะห้องจัดงานที่ได้แรงบันดาลใจจากพระราชวังแวร์ซาย จึงดูหรูหราสุดๆ ในขณะที่ชุดเจ้าสาวก็ได้รับการออกแบบและตัดเย็บเป็นพิเศษจากห้องเสื้อมิลาน ที่ตัดในทรง Princess A-line ประดับประดาด้วยดอกไม้แฮนด์เมดนานาพันธุ์นับหมื่นดอก แถมเติมความระยิบระยับด้วยการปักคริสตัลและไดมอนด์จากชวารอฟสกี้กว่าหมื่นเม็ด ซึ่งปักทั่วทั้งชุดที่หางยาวกว่า สาม เมตร จึงดูสง่างามตามแบบเจ้าหญิงในราชวงศ์ยุโรปนั่นเอง นอกจากความหรูหราของงานแล้ว ความหวานของคู่บ่าวสาวในวันนี้ก็ไม่ได้แผ่วลงแม้แต่น้อย
ของขวัญสำหรับผมในวันนี้ครับไม่ใช่แค่การร้องเพลงในงานครับแต่เป็นการร้องเพลงในชีวิตเลยครั้งนี้คือครั้งแรกครับ
โดยหนุ่มพีทที่แอบไปเรียนร้องเพลง เพื่อมาร้องเซอร์ไพรส์เจ้าสาวในวันนี้โดยเฉพาะ ด้วยเพลงเธอคือของขวัญ ซึ่งเนื้อร้องซึ้งๆที่ว่า ก็เพราะว่าเธอคือของขวัญที่สวรรค์ให้มา ฉันจะเก็บรักษามันเอาไว้ให้นาน ทำเอาสาวแก้มบุ๋มซึ้งน้ำตาคลอไปเหมือนกัน
ก็จริงๆผมพูดในหลาย ๆ ที่นะครับในหลาย ๆ รายการด้วยว่าผมเนี่ยเป็นคนที่โตมาแล้วไม่เคยมีความคิดว่าจะแต่งงานเลย
จริงๆอ่ะพี่พีทเป็นผู้ชายที่ทำให้เราเปลี่ยนมีความคิดที่มากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เราสามารถฝากชีวิตไว้กับผู้ชายคนนี้ได้แน่ๆอะไรเงี้ยค่ะ
ตลอดทั้งงานเรียกว่าประทับใจทั้งเจ้าภาพและแขกเหรื่อทั้งคนในวงการบันเทิงและแวดวงไฮโซที่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง เพราะมีเสียงชื่นชมว่าชีวิตจริงของนางร้ายในละครอย่างแก้มบุ๋มปรียาดา วันนี้สวยสง่าดุจเจ้าหญิงในเทพนิยายจริงๆเลยค่ะ